วิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรื่องของอิทธิพลของอารยธรรมของสังคมไทยนะคะ ภาคที่สองอันนี้ภาคที่หนึ่งเราเรียนไปครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ การเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย อ่าเราไปดูกัน เราเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยรับเอาวัฒนธรรมของต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะมาก ทำสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือเกิดความเจริญงอกงามใช่ไหมเกิดความเป็นวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่นใช่ป่ะทางภาคเหนือก็จะใช้อีกแบบหนึ่งทางภาคกลางโหภาคกลางรับเข้ามาเยอะมากเลยเพราะผู้คนเข้ามาอยู่เยอะมาก ใช่ไหมแต่ละภาคก็เข้ามาอยู่ทางภาคกลางเยอะมาก เข้ามาทำงานบ้างใช่ไหมวัฒนธรรมแต่ละภาคก็จะเข้ามาอยู่ภาคกลางเยอะมาก อ่ะทีนี้เรามาดูวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยของเราเห็นไหมประเทศไทยประเทศไทยเขาบอกประเทศไทยขวานทองของไทย นะด้ามขวานจะหักอยู่แล้วนะ เพราะนั้นต้องช่วยกันรักษานะเราเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เขาบอกว่าต้องรู้จักปกป้องดินแดนไทยมีอยู่น้อยนิดของเราเราก็ต้องรักษาของเราไว้ ล้อมรอบไปด้วยอะไรบ้างเมียนมาคือประเทศ พม่า
พม่า
พม่ามีทั้งพม่ามีทั้งลาวมีทั้งเวียดนามมีทั้งกัมพูชามีทั้งมาเลเซียนะกัมพูชาก็คืออะไร ที่เราเรียกกันสั้นๆเราชอบเรียกกันสั้นๆว่าเขมร
ลาวค่ะ
เขมร
ลาว
เขมร
อ่าเขมร ประเทศไหนอ่าปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์
เวียดนาม
เวียดนาม
อ่าเวียดนามเห็นไหมถ้าใครอยากใครอยากมีประธานาธิบดีเราก็ต้องไปอยู่
น้ำมนต์เรา
เวียดนามใช่ไหม
เรามาพ่อมันมันของเด็ก
อ่ะทีนี้เรามาดู
เออ เออเงี้ย
เส้นทางการค้า
เออ
นะ ทั้งอินเดียและจีนเนี่ยเขาถูกยกย่องเลยว่าเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของโลก นะเส้นทางการค้าที่เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหม
อืมหัวต่างแค่ไหน
วัฒนธรรมต่างชาติเป็นยังไง ในเมื่อเราทำสงครามกันมาตลอดเลย คนไทยทำสงครามกับใครลูก
หัวอะไร
ทำกับใคร
พม่า
ทำกับพม่าบ่อยที่สุดเลยใช่เปล่าเพราะนั้นพม่าก็จะเข้ามาทางเนี้ย ทางเหนือเนี่ยเขาจะมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ ใช่เปล่า สามเหลี่ยมทองคำอยู่ตรงไหน อยู่ทางแถบ
นั่นคือที่คนสามคนอ่ะ
ฮะ
ด้านบนทางเหนือ
อ่า ทางเหนือใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นตรงสามเหลี่ยมทองคำจะเป็นดินแดนที่แบบ ค้าขายสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม อ่ะเนี่ยติดต่อตีกับพม่ามาตลอดเลย จนกระทั่งเกิดสงครามเก้าทัพนักเรียนปิดไมค์นักเรียนหน่อยนะคะ เด็กๆปิดไมค์ลูก อ่ะ เพราะนั้นการทำสงครามกับเพื่อนบ้านเนี่ยก็เพื่อเป็นการขยายอาณาเขตขยายอิทธิพลทางการเมืองสมัยก่อนนะประเทศไทยไม่ได้เป็นรูปนี้นะ ถ้านักเรียนไปดูประวัติศาสตร์จริงๆประเทศไทยใหญ่กว่านี้แล้วก็ถูก แบ่งดินแดนให้ไปเนื่องจากทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละ ก็เลย หันไปหันมาก็เลยกลายเป็นรูปขวานเลยเห็นไหมก็เลยสวยงามเลยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพื้นที่สวยงามที่สุด อ่ะ การกวาดต้อนผู้คนซึ่งเป็นชนชาติต่างๆเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและรับเอาวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาปรับใช้ในสังคมของคนไทย ครั้งที่แล้วเรามีเรื่องของการแต่งกายเราพูดไปแล้วใช่ไหม อาหารการกิน แล้วก็ด้านเทคโนโลยีใช่เปล่าวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ ภาษาการแต่งกายอาหารการกินอีกครั้งหนึ่งความเชื่อทางศาสนาแล้วก็การทักทาย แถมยังมีการตั้งชื่อด้วยนะ อ่า การเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย ด้านภาษาเห็นไหมคนไทยมีการติดต่อกับต่างประเทศใช่ป่ะโดยเฉพาะชาติตะวันตกเข้ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยจนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารกับคนชาติตะวันตก เราก็เลยต้องได้ภาษา อังกฤษเข้ามาใช่ไหมถ้าติดต่อกับจีนเราได้ภาษาอะไรเข้ามาลูก ภาษาจีน
ภาษาจีน
อ่า ภาษาจีน เราติดต่อกับอินเดียแต่เราไม่ค่อยพูดอินเดียเนาะเพราะอินเดียเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเยอะก็จริงแต่ภาษาของอินเดียยากไหม
ยากมาก
ยากมากเออคนไทยก็เลยมีแค่ภาษาอังกฤษที่พูดกัน อ่าเป็นภาษากลางของ ทั่วโลกเลย ภาษาจีนก็จะมีบ้าง อ่ะการแต่งกายครั้งที่แล้วเราดูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่อันนี้คือในยุค ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะการแต่งกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ด้านอาหารเห็นไหมมีหมูกระทะด้วยมีอาหารบุฟเฟ่ การเปลี่ยนแปลงของการกินอาหารมีแก้วน้ำมีช้อนส้อมเห็นไหม ภาพของการกินอาหารการทักทาย เมื่อก่อนนี้ ผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันได้ไหม คนไทยสมัยโบราณ
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เขาถือนะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยถูกเนื้อต้องตัวกันเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่มา
วรภพปิดไมค์ด้วยนะลูก ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขาจะมาหอมแก้มกันเนี่ยไม่ได้มาถูกเนื้อต้องตัวกันเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าสังคมไทยเขาให้ผู้หญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว อยู่ดีเราจะไปกอดกับเพื่อนเงี้ยไม่ได้ ใช่ไหมคะผู้หญิงต้องไว้ตัว เพราะนั้นการแสดงการทักทายเนี่ยถ้านักเรียนเห็นการแสดงแบบนี้ก็แสดงว่าเรานำเอาวัฒนธรรมของชาวตะวันตกเข้ามานั่นเอง อ่ะการตั้งชื่อเดี๋ยวนี้มีการตั้งชื่อแปลกๆชื่อเชอรี่นะคะ นะคนนี้ก็ชื่อเชอรีนคนนี้ก็ชื่อลิซ่า คนนี้ก็ชื่อแอนนาค่ะเห็นไหมมีชื่อเชอรี่อีกมีชื่ออะไรอีก ชื่อน้องเบนอ่าชื่อน้องอะไร
เน้น เจตี้
มิกกี้ ใช่ไหมโอ้ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมเป็นชื่อของฝรั่งทั้งนั้นเลยถ้าคือคนไทยจริงๆชื่ออะไร
ดำแดง
อ่าไอ้ดำอ่าเรียกเดี๋ยวที่บ้านก็เรียกอีแดงใช่ไหม อ่าชื่อแม่มะลิเงี้ย คำไทยแท้เลยลูกแม่มะลิ ชื่ออะไร
กาลเกต
กาลเกต เห็นไหมคนไทยเนี่ยเรียกคนไทย ถ้าเป็นชื่อที่แบบ ลูกครึ่งหน่อยก็จะมีมาเยอะแยะเลยนะ นี่เขาเรียกว่าประเพณีการตั้งชื่อถูกปรับเปลี่ยนมาจนถึงยุคปัจจุบันกลายเป็นชื่อของคนไทยไม่เพราะซะแล้วชื่อในอ่ำอย่างเงี้ยเพราะมาก อ่าในอ่ำมีคนชื่ออ่ำเงี้ย นะการตั้งชื่อก็เลยถูกเปลี่ยนไปเนื่องจากวัฒนธรรมของชาวตะวันตกเดินทางเข้ามา อ่ะเพราะนั้น อาหารชนิดใดบ้างอ่ะมาดูคำถามกันอาหารชนิดใดบ้างที่ได้รับมาจากชาติตะวันตกมาจากต่างชาติ อะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
พิซซ่า
อามีพิซซ่า
สปาเกตตี้สเต็ก
โดนัท
สเต็ก มีอะไรอีก
โดนัท อะไร
อ๋อ มีอะไรอีก
ขนม
ขนมปัง ใช่ไหม
ลูกอมจุ๊บจุ๊บ
ลูกอมจุ๊บจุ๊บ มีลูกอมจุ๊บๆด้วยเหรอ
ติม
เออมีเยอะเลยใช่ไหมอาหาร อ่า มีซุป ซุปเขาเรียกซุปอะไรนะ ซุปข้าวโพดใช่ไหม ซุปมีมันบด อ่า มีเยอะแยะเลยเดี๋ยวพี่จะให้นักเรียนเอาไปทำวัฒนธรรม
เซตี้
เป็นไฟ
ไทยปัจจุบัน แตกต่างจากอดีตอย่างไร วัฒนธรรมไทย
มีของใหม่ๆ
วัฒนธรรมสมัยก่อนคนคนประเทศไทยเจอหน้ากันต้องทำยังไง
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัส
สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้ใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้แตกต่างไหม
ไม่แตกต่างกัน
ไม่แตกต่างทำไมถึงไม่แตกต่าง สมัยก่อนเราเจอหน้าคนเราวิ่งเข้าไปกอดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ เจอหน้าก็แค่ทักทายคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเราก็เดินออกไป
มีกัน
แต่ณปัจจุบันนี้พอเจอหน้า สวัสดีแถมยังวิ่งเข้าไปกอดอีกใช่ป่ะ อ่า เพราะนั้นแตกต่างจากอดีตมากมายเลยวัฒนธรรม สมัยก่อนนี้มีไหม Hello มีไหมเจอหน้า เฮ้ย สวัสดี ยกมือขึ้นมีไหมแล้วก็เพื่อน
ไม่มีค่ะ
เออ ไม่มี สมัยก่อนไม่มี แต่ถ้าเป็นชาติตะวันตกเนี่ยเขายกมือเขายกมือเนี่ย ทักทายเพื่อนเนี่ย Hello เนี่ยคือสวัสดีเนี่ยเขาสวัสดีกับเพื่อนเขา แต่ถ้าเป็นทางการเขาก็มีใช่ไหม คือการจับมือใช่ป่ะลูก จับมือแล้วก็ทักทาย Good morning อะไรไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการทักทายที่เป็นธรรมเนียมของฝรั่ง แต่ถ้าเขาพูดคำว่า hello อะไรอย่างเงี้ยคือสวัสดีเนี่ย ในฐานะคนกันเอง เพราะนั้นวัฒนธรรมไทยในปัจจุบันเนี่ย มันก็แตกต่างจากอดีตโดยสิ้นเชิง อ่าเรียนเราไปดูใหม่อีกทีนะ การรับอ่าข้อสามการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามากเกินไป อาจก่อให้เกิดผลอย่างไร ในเมื่อเราเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา ผลที่เกิดคืออะไร
เออได้รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเกิน ไป
เออ
อาจ
นั่นน่ะสิเรารับมามากเกินไปอ่ะ
ให้เกิด
เอกลักษณ์ของไทยจะสูญหายไป
ถูกต้องเอกลักษณ์ของไทยมันจะหายไป การยกมือไหว้ผู้อื่นเนี่ย นักเรียนสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้เด็กอ่ะไม่ค่อยไหว้ผู้ใหญ่ เห็นไหมเวลานักเรียนเดินในโรงเรียนเนี่ย ขนาดคุณครูเดินผ่านเนี่ย นักเรียนเดินสวนเลยอ่ะ ได้ไหมได้ไหมถ้าเป็นสมัยก่อนได้ไหม
อืมไม่
ไม่
ไม่
ได้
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 ไม่ได้ ถ้าผู้ใหญ่เดินผ่านเนี่ยถ้าผู้เรียนสังเกตนะในหนังเลยหรือในละครถ้าผู้ใหญ่เดินผ่านเด็กเขาจะหยุดก่อนแล้วเขาก็เอามือประสานกันแล้วก็ก้มเหมือนยืนต่อหน้าผู้ใหญ่เห็นไหมเราเรียนเรื่องของมารยาทไทยการยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ยืนอย่างไรเขายืนแบบนั้นเพื่อให้ผู้ใหญ่นั้นเดินผ่านไปก่อนนั่นคือวัฒนธรรมของคนไทยเพราะฉะนั้นการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามากๆมันก็ก่อให้เกิดผลเสียเหมือนกันขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยมันก็สูญหายไปใช่ไหมอย่างมารยาทนี่เรามองเห็นเลยทำไมเขาถึงเอามารยาทวัฒนธรรมกลับมาเพราะว่าตอนนี้เด็กๆเริ่มขาดวินัยในตัวนี้ การพูดสมัยก่อนเนี่ยเขาห้ามเด็กเถียงผู้ใหญ่คำว่าเถียงนั่นคือการพูดสวนย้อนกลับเราเรียกว่าเถียงเข้าใจไหมการพูดย้อนกลับเลยเราเรียกว่าเถียงไม่ใช่ให้เหตุผลถ้าคนที่ให้เหตุผลกับผู้ใหญ่จะต้องรอให้ผู้ใหญ่พูดจบก่อนนักเรียนรอให้พ่อกับแม่พูดจบก่อนหรือเปล่ารอไหมฮะบางคนก็รอใช่ไหมคนที่รอคือคนที่รู้จักกาลเทศะคนที่มีมารยาทเห็นไหมเพราะนั้นเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาวัฒนธรรมตะวันตกเขาเปิดโอกาสความคิดให้กับเด็กแต่เด็กเขาพูดย้อนได้เลยแต่คนไทยไม่ใช่คนไทยไม่ได้สอนลูกหลานแบบนั้นคนไทยสอนลูกหลานให้รู้จักฟังรู้จักคิดผู้ใหญ่พูดก่อนผู้ใหญ่พูดแล้วคิดว่ามันจริงไหมไม่จริงอย่าเถียงเลยรอก่อนลูกการที่เราเถียงกับพ่อแม่แต่นักเรียนบอกว่าไม่จริงค่ะหนูไม่เคยเถียงเลยหนูให้เหตุและผลเหตุและผลของเราถูกไหมถูกไหมลูกถูกไหม
ถูก
ถูกจริงอ่ะเช่น
ผมบอกว่าถูกไม่ถูก
เออถูกไม่ถูกการให้เหตุผลของเราคือการเถียงทำไมครูถึงบอกว่าเอ๊ะมันเป็นการเถียงเพราะว่าผู้ใหญ่อ่ะเขารู้ว่าเขาผ่านประสบการณ์นี้มาถูกไหมเขาผ่านมาก่อนว่าตรงเนี้ยมันไม่ดีนะลูกพ่อกับแม่ต้องเคยเจอมาแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราพูดกลับไปเนี่ยทำให้ท่านโกรธไหมโกรธไหมพ่อกับแม่โกรธไหมเออพ่อกับแม่บางคนโกรธโกรธแล้วดุด้วยนะพ่อกับแม่โกรธแล้วดุนะเผลอๆอาจจะโดนมือนะปั๊วเข้าไปใช่ไหมเออเพราะนั้นอย่าเถียงเวลาท่านโกรธรอก่อนระยะเวลาเรามีลูกครูสอนให้นักเรียนเป็นคนใจเย็นการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกมาเนี่ยมันทำให้เรากลายเป็นคนใจร้อนเพราะนั้นทำไงให้เราเป็นคนใจเย็นให้เรารู้จักฟังลูกฟังก่อน เก็บข้อมูลก่อนว่ามันจริงไหมที่พ่อกับแม่พูดนะมันจริงไหม ใช่ไหมถูกไหมไม่ถูกเดี๋ยวรอพ่อกับแม่พูดจบก่อน แล้วเราค่อยบอกว่าแม่คะ อันเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมคุณแม่ถึงบอกว่ามันไม่ได้ เหมือนหนูจะเล่นปลั๊กไฟสักอันหนึ่งอะหนูจะเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเนี่ย หนูไม่เข้าใจทำไมเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟไม่ได้ ใช่ไหม ในเมื่อแม่ห้ามอ่ะอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะลูกเดี๋ยวไฟมันจะดูด หนูเชื่อไหม หนูไม่เชื่อไม่เชื่อหนูอยากลองไหม ฮะ <laughs> พ่อกับแม่รู้ใช่ไหมเอาอยากลองทำไมหนูไม่เอานิ้วไปจิ้มดูอะต้นกล้า ปลั๊กมีไหมแถวนั้นลองดู แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่รับผิดชอบนะกูไม่รับผิดชอบ เพราะนักเรียนอยากลองใช่ไหมนักเรียนคนอยากรู้อยากลองใช่ไหม นักเรียนอยากจะลองอะไร
ไม่มีทางเลย
นักเรียนเปิดหนังสือดูสักนิด หนังสือทำให้คนฉลาดเพราะนั้นการที่นักเรียนลองอะไรโดยไร้เหตุผล มันจะทำอันตรายให้ถึงชีวิตไหม ตายไหม ตายตายได้นะลูกถ้าบ้านเราไม่มี safety cut อยู่นะอย่าไปลองนะลูกนะ อย่าไปลองเอานิ้วจิ้มปลั๊กไฟดูนะ ถึงกับชักเลยนะ เดี๋ยวตัวดำนะ
ถ้าไม่มีอะไรครับ ถ้าไม่มีอะไร
ฮะ ไม่มีอะไร
ครูบอกว่าถ้าไม่มี
เพราะนั้น ถ้าไม่มีอะไรไม่มี safety cut ตัดก่อนตายไงลูก safety cut มันจะตัดไฟก่อนก่อนที่ไฟไฟมันจะทำอันตรายกับเราถึงชีวิต ที่บ้านมีไหม มีก็มีก็อย่าไปลองเลยลูกของไม่น่าลองหรอกลูก ของมันทำให้เราถึงชีวิตได้เพราะฉะนั้นการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามากเกินไปเนี่ยมันมีผลดีไหม มีไหม
ไม่ดี
อ่าไม่ดีนักเรียนเห็นด้วยไหมกับวัฒนธรรมต่างชาติ เห็นด้วยไหม
เห็นบางเรื่องไม่เห็น
เห็นด้วยหรือไม่
เห็น
กับการที่มี
บาง
บางเรื่อง
วัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา
ค่ะ
อ่าเราเห็นด้วยบางเรื่องเพราะอะไร
บางเรื่องดีบางเรื่องไม่ดี
เพราะสัง
นั่นน่ะสิเราเห็นด้วยเพราะอะไร นักเรียนดูคำถามนะ นักเรียนเห็นด้วยกับวัฒนธรรมต่างชาติหรือไม่นักเรียนบอกเห็นด้วยถามว่าผิดไหมไม่ผิด เพราะอะไร นักเรียนถึงเห็นด้วย แต่ถามนักเรียนบางคนบอกว่าคิดในใจอยู่หนูไม่กล้าตอบนักเรียนบอกว่าหนูไม่เห็นด้วยเลยกับวัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามาไม่เห็นด้วยเพราะอะไร เราตอบผิดไหม อันนี้คือความคิดของนักเรียนใช่ไหมจะถูกจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มันก็ไม่ผิดแต่มันขึ้นอยู่กับความคิดของเราอ่ะสมมติว่าครูบอกว่าครูเห็นด้วย ครูเห็นด้วยที่เรารับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา เพราะ มันทำให้ประเทศของเรา มีวิวัฒนาการ ใช่ไหมมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเราไม่เห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยไหม อ่าเราเห็นด้วยใช่ไหมเราได้รับเอาวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาเรามีคอมพิวเตอร์เข้ามาเรียน เราสามารถท่องไปในโลกกว้างได้โดยที่เราไม่ต้องไปเลยแต่เราเข้าไปทางอินเทอร์เน็ตเราสามารถไปเห็นประเทศอุ้ยประเทศนี้เป็นแบบนี้นี่เองเราอยากไปเที่ยวเดี๋ยวเราต้องเก็บเงินแล้วไปเที่ยวอ่าอันนี้มันคือข้อดีของวัฒนธรรมของต่างชาติที่เข้ามา
เห็นด้วย
แล้วเราก็เรียนรู้วัฒนธรรมของเขาได้ด้วยเราจะไปเที่ยวมาเลเซียเราก็ต้องดูก่อนว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นอย่างไรใช่ไหม พอเรารู้แล้วเราก็ค่อยไปนี่คือข้อดี เราบอกว่าเราไม่เห็นด้วย ที่วัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเพราะเหตุใด ถ้าเป็นครูครูไม่เห็นด้วยในเรื่องของ วัฒนธรรมของคนไทย มันทำให้ลูกศิษย์ของครูไม่น่ารัก ไม่รู้จักคำว่าสัมมาคารวะไม่รู้จักคำว่าก่อนหลัง ใช่ไหมผู้ใหญ่มาก่อนเด็กมาที่หลัง การพูดสวนกับผู้ใหญ่เป็นการพูดที่ไม่น่ารักเลยใช่เปล่าลูกเพราะนั้นเหตุผลของคนแต่ละคนเหมือนกันไหม เหมือนไหม เหมือนไหมลูก
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนอ่าเพราะนั้นดูข้อที่ห้านักเรียนจะสืบทอดวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบต่อไปอย่างไร เรารับเอาส่วนดีเข้ามา ใช่ไหม ส่วนที่ไม่ดีเราก็
ษาครับ ทิ้งมันไป
ทิ้งมันไป อ่าจะทิ้งจริงหรือเปล่าต้องดูต้นกล้าต่อต่อไปนะลูกนะช่วยกันมองว่าต้นกล้าจะทิ้งไหมวัฒนธรรมที่ไม่ดี อ่าเพราะนั้นห้าข้อนี้เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำในพอร์ต ได้ไหม ทำในกระดาษพอร์ต
ให้ทำอะไร
อ่าให้ทำในกระดาษพอร์ตนะคะอ่ะเพราะนั้นวันนี้เรามาสรุปบทเรียนกัน เขาบอกว่าอารยธรรมของชาติตะวันตกเนี่ยเข้ามามีตั้งแต่ในสมัย อยุธยา ใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ครูนี่นะ และเริ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในสมัยนี้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยถ้านักเรียนจะมองให้เห็นก็คือละครเรื่องบุพเพสันนิวาสใช่ไหม เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติจำนวนมากเลยทำให้ได้รับความรู้ใหม่ๆจากชาติตะวันตกที่นำเข้ามาเช่นการแพทย์การทหารการศึกษาเห็นไหมจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์เราก็ยังได้รับอิทธิพลของอารยธรรมของชาติตะวันตกที่เข้ามามีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยและวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ที่เท่าไหร่ลูก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ใครตอบได้
เก้า
<laughs>
ห้าค่ะ
อ่ารัชกาลที่ห้าเก่งมากลูก รัชกาลที่ห้าเนี่ย ท่านทรงสร้างโอ้โหเยอะมาก ทางรถไฟ ใช่ไหม สร้างโรงเรียน ท่านเอาเงินที่ได้บริจาคน่ะ มาสร้างโรงเรียนอะไรลูก ประชาชนบริจาคเงินให้ท่านเยอะมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย จนมีงบเหลือ ท่านก็เลยเอาไปสร้างเป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์ อ่า จุฬาเนี่ยเป็น เอ่อมหาวิทยาลัยที่รัชกาลที่ห้าสร้างขึ้นมานะ ให้ประชาชนได้ศึกษาเล่าเรียนเห็นไหม สร้างเยอะมากแล้วก็ได้เลิกทาสใช่ป่ะรัชกาลที่ห้าเปลี่ยนแปลงประเทศเยอะมากจนถึงปัจจุบันก็ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมต่างๆ จนกลายเป็นของ คนไทยอ่า